สวัสดีครับ มีคำถามเข้ามาเลยนะครับว่าอาการแพ้วัคซีนโควิดเนี่ยแบบไหนที่เราไม่สามารถที่จะฉีดเข็มถัดไปได้นะครับ อันนี้ก็ยังเป็นที่สงสัยกัน แล้วก็มีคำถามเข้ามาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนี้เนี่ยมีคำถามจากเพื่อนผมคนหนึ่งเขาถามมาว่า COVID arm หรือว่าแขนโควิดเนี่ยมันคืออะไรนะครับ แล้วก็มีวิธีการแก้ไขอย่างไรบ้าง ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าเราต้องทำยังไงกับมันบ้างนะครับ พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนิยวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ สำหรับกรณีที่เราแพ้รุนแรงนะครับ ก็ย้ำอีกทีหรือที่เรียกว่า anaphylaxis เนี่ยนะฮะจะมีอาการที่ผื่นขึ้นตามตัวมีปากบวมหน้าบวมตาบวมนะครับ ความดันตกหายใจไม่ได้นะครับ หลอดลมมันมีอาการหดเกร็งฉับพลันนะครับ ซึ่งอันนี้จะเกิดขึ้นภายใน 30 นาทีแรกหลังการฉีดวัคซีนนะครับ โดยจะต้องรักษาในโรงพยาบาลอย่างทันท่วงที พวกนี้เนี่ยจะไม่ได้กลับบ้านนะครับ ก็คือจะต้องรับตัวไว้รักษานะครับ อันนี้เข็มถัดไปจะไม่สามารถฉีดแบบเดิมได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เราเจอก็คือคนที่มีอาการคล้ายๆแบบนี้นะครับ เช่นผื่นขึ้นหายใจไม่ได้เพราะว่าหลอดลมหดเกร็งหรือว่ามีผื่นขึ้นตามตัวภายใน 4 ชั่วโมงนะครับ ภายใน 4 ชั่วโมง นับตั้งแต่ฉีดวัคซีนพวกนี้เข็มถัดไปก็ฉีดตัวเดิมไม่ได้นะครับ แล้วถามว่าถ้าฉีดตัวเดิมไม่ได้เนี่ยมันจะต้องมีวิธีการฉีดยังไงบ้างนะครับ เช่น ถ้าท่านมีอาการเหล่านี้ที่กล่าวไปภายใน 4 ชั่วโมงเนี่ย ถ้าท่านหลังจากฉีดซีโนแวคหรือซีโนฟาร์มเนี่ยเข็มถัดไปท่านจะฉีดตัวเดิมไม่ได้นะครับ ท่านจะต้องไปฉีดตัว แอสตราเซเนกา หรือเป็นตัว mRNA วัคซีนไปเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าท่านที่ฉีด แอสตราเซเนกาล่ะ หรือว่าฉีด mRNA วัคซีนล่ะ อย่างเงี้ยจะไปฉีดตัวไหนต่อได้ถ้าท่านมีอาการอย่างนี้นะครับ กรณีถ้าท่านฉีด แอสตราเซเนกา นะครับ แนะนำก็คือว่าเข็มถัดไปควรจะไปฉีด mRNA วัคซีนนะครับ เหตุผลที่ต้องเป็นเช่นนั้นไม่ใช่แนะนำว่าให้ไปฉีดเป็นตัว ซีโนแวค ซีโนฟาร์มเนี่ย เพราะว่าการที่เราฉีดตัวที่ประสิทธิภาพมันอาจจะสู้ตัว แอสตราเซเนกา ไม่ได้เนี่ย เราพบว่าภูมิต้านทานที่ได้มันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นถ้ามีโอกาสก็ไปฉีดตัวที่สามารถกระตุ้นภูมิต้านทานได้สูงขึ้น ก็คือเป็น mRNA วัคซีนนะครับ แต่สำหรับท่านซึ่งฉีดเป็นไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาเนี่ยแล้วมีอาการดังกล่าวมี anaphylaxis ขึ้นมาผื่นขึ้น ปากบวมหน้าบวมตาบวมแบบนี้เนี่ยนะครับ ก็ทางเลือกเหลืออยู่ทางเดียวก็คือต้องไปฉีดตัวที่รองลงมาก็คือตัว แอสตราเซเนกา นะครับ หรือถ้าเป็นทางอเมริกาก็จะไปฉีดเป็นตัว Johnson Johnson นะครับ แล้วก็ถ้ามี Novavax เข้ามาเนี่ยก็อาจจะไปใช้ตัวนั้นแทนได้นะครับ อันนี้เป็นกรณีที่ท่านได้รับการฉีด mRNA วัคซีนแล้วเกิดอาการขึ้นมานะครับ ทีนี้เรามาต่อกันด้วยอาการอีกอันหนึ่งเลยนะครับ ก็คืออาการของ COVID arm นะครับ COVID arm เนี่ยมันไม่ใช่เป็นเพราะว่าโควิดนะครับ แต่มันเป็นเพราะการฉีดวัคซีนนะฮะ คืออะไร เวลาที่เราฉีดวัคซีนเข้าไปสมมติถ้าฉีดที่แขนข้างซ้ายของผมเนี่ยนะครับ ฉีดเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีอาการปวดบวมบริเวณนั้นนะครับ มีอาการ ผื่นขึ้นที่แขนข้างนั้น มันบวมมากเลยร้อนเลยนะครับนะฮะแบบนี้ส่วนใหญ่มันจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาประมาณสัก 3-4 วันนับตั้งแต่ที่เราฉีดวัคซีนไปหรือบางคนเนี่ยก็อาจจะเป็นอาทิตย์แล้วถึงจะเกิดอาการแบบนั้นขึ้นมาได้นะครับอาการ COVID arm พวกนี้เนี่ยสามารถที่จะแก้ไขได้นะครับคือถ้ามันปวดบวมแดงร้อนก็สามารถที่จะรับประทานยาแก้ปวดต่างๆเช่นพาราเซตามอลไอบูโปรเฟน โวลทาเรนไดโคลฟีแนก อย่างเงี้ยหรือพอนสแตนเป็นต้นนะครับเพื่อบรรเทาอาการปวดบวมนะฮะการเอาน้ำแข็งประคบก็สามารถที่จะช่วยได้นะครับ ส่วนถ้ามันมีผื่นขึ้นคันเยอะๆบริเวณที่เราฉีดวัคซีนเนี่ยก็สามารถทานยากลุ่มแอนตี้ฮิสตามีนยกตัวอย่างเช่นยา CPM คลอเฟเนรามีนนะครับหรือว่ายา Atarax ไฮดรอกซิซีนได้นะครับพวกนี้ก็สามารถที่จะบรรเทาอาการได้ และถ้าเป็น COVID arm แบบนี้เนี่ยเข็มถัดไปสามารถที่จะฉีดวัคซีนชนิดเดิมได้นะครับชนิดเดิมได้แต่ว่าแนะนำว่าให้ฉีดแขนอีกข้างหนึ่งจะดีกว่านะครับอย่าฉีดแขนข้างเดิมนะครับ ทีนี้ก็ยังมีคนหลายคนสับสนอยู่นะครับว่าถ้าเป็นแบบอื่นเนี่ยมันจะฉีดวัคซีนได้ไหมนะครับก็มีคำถามเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับใน YouTube ของผมก็คือว่า คนไข้บอกว่าเนี่ยผมฉีดแล้วแพ้วัคซีนมากเลยเข็มถัดไปจะฉีดอะไรดีนะฮะจะฉีดได้ไหมนะครับแต่พอถามไปจริงๆว่าโอตกลงแล้วแพ้วัคซีนของคุณนี่อาการเป็นยังไงนะครับก็ โอ้ไข้มันขึ้นเยอะเลยปวดหัวปวดแขนนะฮะอ่อนเพลียนะครับมีท้องเสียด้วยบางคนนะฮะแล้วโหมันหนักมากมีอาการแน่นหน้าอกหายใจลำบากนะครับนอนลงไปแล้วก็มีอาการแสบยอดอกพวกนี้เนี่ย พวกนี้ทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่อาการแพ้วัคซีนนะครับมันคือผลข้างเคียงปกติที่เราเจอได้นะครับก็พวกนี้นะฮะเป็นผลข้างเคียงธรรมดาเลยนะฮะบางคนมีอาการกรดไหลย้อนก็จะทำให้มีอาการแน่นหน้าอกแน่นตรงบริเวณกลางลิ้นปี่นะครับแสบยอดอกแสบไปจนถึงคอมีเสียงแหบได้นะครับพวกนี้เป็นอาการที่เจอได้ครับ มันสามารถที่จะฉีดเข็มเดิมชนิดเดิมได้เป็นเข็มที่2นะครับแล้วก็มีวิธีการป้องกันไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับเช่นถ้าเราฉีดแล้วเรามีอาการเยอะเลยเข็มแรกเนี่ยเข็มที่2นะครับก่อนไปฉีดก็รับประทานยาพาราเซตามอลก่อนที่เราจะไปฉีดสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ และถ้าท่านที่มีกรดไหลย้อนในเข็มแรกเนี่ยเข็มที่2ก็รับประทานยาลดกรดก่อนที่จะไปฉีดวัคซีนสักครึ่งชั่วโมงนะครับยาลดกรดที่แนะนำเนี่ยส่วนใหญ่จะแนะนำเป็นกลุ่มที่เขาเรียกว่าเป็น proton pump inhibitor นะครับยกตัวอย่างเช่น ยาโอเมพราโซลนะครับยาแพนโทพราโซลยาเอสโอเมพราโซลยาราเบพราโซลอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับซึ่งตรงนี้ถ้าท่านจำไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับไปที่ร้านขายยาสอบถามเภสัชกรนะครับเขาสามารถสั่งจ่ายยาตัวนี้ได้โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องใช้ใบสั่งแพทย์นะครับ ยาพวกนี้ก็รับประทานต่อเนื่องนะครับอย่างเช่นถ้า ก่อนไปฉีดวัคซีนเรากินไปสักครึ่งชั่วโมงก่อนอาหารด้วยนะครับกินตอนท้องว่างๆเนี่ยดีที่สุดนะครับแล้วก็หลังจากฉีดวัคซีนก็กินต่อเนื่องไปสักประมาณวัน2วันนะฮะแต่ถ้าท่านที่มีปัญหาทางด้านกรดไหลย้อนอยู่แล้วเนี่ยอาจจะต้องกินไปนานกว่านั้นนะครับก็ต้องแล้วแต่ว่าอาการของท่านเป็นมากเป็นน้อยถ้าเป็นมากก็ทานไปต่อเนื่องนานกว่านั้นหน่อยนะครับ และถ้าท่านที่ทานยาพาราเซตามอลเนี่ยก็แนะนำว่าทานต่อเนื่องไปสักวัน 2 วันได้นะครับ ทานได้ทุกๆ 6 ชั่วโมงนะครับ พวกนี้มันก็จะช่วยป้องกันไม่ให้ท่านเกิดการที่มีไข้อ่อนเพลียอะไรมากๆนะครับ อันเนี้ยแล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือฉีดวัคซีนเข็มต่อไปได้นะครับ แค่เราทานยาป้องกันไว้เท่านั้นนะดังนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ยอาการแพ้รุนแรงก็คือ anaphylaxis นะครับ จะเกิดขึ้นในช่วงเวลา 30 นาทีแรก มีอาการผื่นขึ้นตามร่างกายปากบวมหน้าบวม ตาบวม หายใจไม่ออก หลอดลมหดเกร็งและความดันตกต้องรับการรักษาในโรงพยาบาลนะครับ หมอก็จะฉีดยาอะดรีนาลีนให้เรานะครับ หรือว่าเอพิเนฟรินตัวเนี้ยเราก็จะต้องรับการรักษาในโรงพยาบาลนะฮะหรือบางคนมีอาการแพ้ที่ไม่รุนแรงขนาดนั้นก็คือมีผื่นขึ้นทั้งตัวแต่ว่ามันเกิดขึ้นช้าส่วนใหญ่ภายใน 4 ชั่วโมงนะครับ พวกนี้ทั้ง 2 กลุ่มไม่ควรฉีดวัคซีนชนิดเดิมนะครับ และถ้าฉีดวัคซีนแล้วแพ้แบบนี้นะฮะควรจะฉีดวัคซีนที่มีประสิทธิภาพที่สูงขึ้นกว่าเดิม หรือว่าถ้าต่ำลงกว่าเดิมก็อย่าต่ำลงกว่าเดิมมาก เช่น ถ้าเราฉีดวัคซีนเชื้อตายซีโนแวคซีโนฟาร์มแล้วมีอาการแบบนี้ เข็มถัดไปแนะนำว่าฉีดแอสตราเซเนกาหรือไม่ฉะนั้นก็จะต้องเป็น mRNA วัคซีน หรือถ้าเรามีตัวอื่นๆ เช่น มี Novavax หรือว่ามี Johnson Johnson ก็ให้ไปฉีดตัวนั้นนะครับ แต่ถ้าท่านที่ฉีด AstraZeneca แล้วเป็นท่านก็ไปฉีด mRNA วัคซีน ถ้าท่านที่ฉีด mRNA วัคซีนแล้วเป็นแบบนั้น ท่านก็อาจจะต้องลดลงมาฉีด AstraZeneca หรือมิฉะนั้น Johnson Johnson หรือ Novavax ถ้ามันเข้ามาในประเทศไทยนะครับ แล้วถ้ามีอาการ COVID arm มีอาการปวดบวมแดงร้อนที่แขนบริเวณที่ฉีด มีอาการคันเยอะๆ มีผื่นขึ้นบริเวณที่ฉีดนะครับ มักจะเกิดขึ้นในช่วงเวลา 2-3 วันถึงอาทิตย์นะครับ หลังจากที่เราฉีด พวกนี้ฉีดเข็มต่อไปชนิดเดิมได้ไม่มีปัญหาแต่อย่างใด ฉีดสลับก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหาแต่อย่างใด วิธีแก้ไขก็คือทานยาแก้ปวดชนิดต่างๆ พาราเซตามอล ไอบูโปรเฟน พอนสแตนนะครับ เพื่อที่จะลดอาการปวดบวม เอาน้ำแข็งประคบนะครับ ถ้ามันคันมากๆ ก็สามารถทานยากลุ่ม CPM chlorpheniramine หรือยา Atarax ไฮดรอกซิซีนได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ เข็มถัดไปก็ฉีดเหมือนเดิมได้ครับ โอเค วันนี้ก็ แนะนำเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ